สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมติวเตอร์ครับผม
ครับผมยิมครับผม
ผมก็อยากอวยพรปีใหม่ให้ชาว Mellow มีแต่ความสุขเข้ามานะครับ สิ่งไม่ดีก็ขอให้ละทิ้งไปนะครับเพราะปีใหม่ก็ขอให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเยอะๆนะครับ
ครับสำหรับปีนี้เนี่ยใครที่แบบมีเรื่องไม่ดีนะครับก็ทิ้งไปได้เลยฮะเริ่มต้นใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ได้เลยครับหรือว่าบางคนเนี่ยอยากเริ่มต้นปีหน้าแบบเตรียมตัวให้ดีก็สามารถเริ่มต้นได้เลยนะฮะก็ปีใหม่นี้นะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะฮะไปเที่ยวกับครอบครัวหรือว่ากับคนรักของคุณได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพขับรถระมัดระวังนะฮะเพราะว่ามันอุบัติเหตุมันเยอะแยะมากมายฮะก็เป็นช่วงที่แบบมีอันตรายเยอะมากครับก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆฮะ ฮะส่วนการคาดหวังในปีหน้าใช่ไหมครับ ปีหน้าถ้าเกิดมีสิ่งที่อยากให้เกิดแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องผลงานฮะแล้วก็จะพัฒนาผลงานที่เราได้รับโอกาสในการทำเนี่ยพัฒนาต่อไปขึ้นเรื่อยๆแล้วกับอีกโปรเจกต์ใหม่ๆในปีหน้าเนี่ยแล้วก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมจริงๆผมก็เหมือนกันเลยครับก็ผลงานเพราะว่าจริงๆปีหน้าเรามีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะเราก็ค่อนข้างอยากจะทำให้มันออกมา ดีระดับหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเราต้องแบบพยายาม คาดเพราะว่าเราคาดหวัง
ครับก็พวกเราทำเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมฝากผลงานด้วยนะครับก็ตอนนี้ใกล้ๆสุดก็จะมีนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับซึ่งจะ on air ประมาณวันที่ 6 มกราคมนี้ครับผม แล้วก็ฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะครับที่จะมีการถ่ายทำและ on air ในปีหน้าครับ
ครับก็สำหรับผลงานอีกต่อไปในปีหน้านะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามพวกเราแล้วก็ฝาก support พวกเราไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ